บางคนบอกว่าสิ้นคิดนี่นิพพานแล้วหรือ ใช่ สิ้นคิดนี่นิพพานแน่นอน หรือมโนกรรมเนี่ยยังไม่หยุด ยังสร้างกรรมอยู่ ยังคิดตำหนิ คิดรัก คิดชังอยู่ ไปโน่นไปนี่ เรียกว่าจิตยังไม่เข้าถึงศีล เราจะมีศีลแต่กายกับวาจา แต่ใจยังไม่เข้าถึงศีล ศีลยังไม่เข้าถึงใจนั่นเอง เมื่อจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิเมื่อไหร่ นั่นแหละศีลจะเข้าถึงจิต เรียกว่าอธิศีลได้ เพราะฉะนั้นถ้ายังคิดอยู่ทางมโนกรรมทางนักปฏิบัติจะไม่ถือว่าศีลมีเลย เพราะว่ายังสร้างกรรมอยู่ คือมโนกรรมนั่นเอง หลักการปฏิบัติต้องทำให้สิ้นคิด หยุดคิดให้ได้ เพราะว่าคำว่าอสังขตะ คือไม่คิดปรุงแต่งแล้ว นอกนั้นเป็นสังขตะทั้งหมด เป็นสังขารปรุงแต่งทั้งหมด ถ้าจะพูดให้ชัดเจนก็คือความคิดทั้งหมดนั่นแหละเป็นสมมติ ในเมื่อไม่คิดมันก็เป็นวิมุตติ ในภาษาบาลีก็เรียกว่าวิสังขาร นี่นิพพาน การหยุดคิดนี่แหละ การไม่คิดไม่ปรุงนี่แหละคือการไม่เกิด ไม่มีภพมีชาติ ถ้ายังคิดอยู่เนี่ยก็ยังมีผิดมีถูกมีดีมีชั่ว เมื่อหลายวันต่อผ่านมาเราก็จะเห็นว่ามีแต่นักวิตกวิจารณ์ มีแต่นักคิดนะ นี่โดยเหตุผลแห่งตน มันเป็นเรื่องธรรมดามาก หลวงตาจึงพูดตลอดว่าร้อยคนร้อยธรรม ร้อยคนร้อยความคิด ร้อยคนร้อยเหตุผล พูดกันอีกล้านปีหรือหลายภพหลายชาติไม่มีจบ จะถกกันด้วยเหตุผล เพราะเหตุผลนั้นเป็นมาตรฐานของบุคคลคนนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อจิตที่สงบแล้วจะไม่มีเหตุและก็ไม่มีผล คือสงบอยู่ทรงอยู่ มีแต่ตัวรู้เด่นอยู่แค่นั้น นี่เรียกว่าเข้าถึงเอกัคคตา เข้าถึงอุเบกขา ในภาษาบาลี เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ มันก็ตรงตัวอยู่แล้ว ถ้ายังคิดอยู่เนี่ย มันจะเป็นสังขารุเปกขาญาณไหม สังขาก็คือสังขาร สังขารนี่ไม่ใช่ร่างกายนะ สังขาร สังขาราเนี่ย แปลว่าความคิดปรุงแต่ง สังขาร อุเบกขาก็เฉยอยู่ไม่คิดนั่นแหละ เรียกว่าเข้าถึงอสังขตะ ความคิดนี่แหละจ้ะ ที่ทรงพลังมาก สร้างภพน้อยใหญ่ก็เกิดจากความคิดปรุงแต่งนี่แหละ ถ้าบุคคลใดอยากพ้นออกจากความคิด อิสระจากความคิดนะ ต้องเจริญอานาปานสติเนาะ ไม่ต้องไปรู้ชื่อของธรรมะสักชื่อก็ได้ กำหนดลมรู้ ลมเข้าก็รู้ ลมออกก็รู้ ลมยาวก็รู้ ลมสั้นก็รู้ ลมมีนิดหนึ่งก็รู้ ลมหายไปก็รู้เด่นอยู่ นั่นแหละเรียกว่าผู้มีสติ ผู้มีผู้รู้เฉยอยู่เนี่ย รู้เฉยๆ เนาะ นี่คือวิธีที่พระพุทธเจ้าใช้องคุณตัวนี้ ใช้อานาปานสติตัวนี้แหละ พระองค์จึงบอกว่า ดูกรอานนท์นะ บุคคลใดทำให้มากแล้ว ซึ่งเจริญให้มากแล้ว ซึ่งอานาปานสติ สติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดย่อมบริบูรณ์ วิมุตติย่อมบริบูรณ์ หลายคนก็วิตกวิจารณ์ หลวงตาบอกพระที่ไม่คิดเนี่ย อย่างนั้นอย่างนี้ พระพวกนี้ปัญญาอ่อน พูดนะ คือไม่ได้รู้อะไรเลย สร้างกรรมโดยไม่รู้สึกตัว กรรมของคนอื่นแท้ๆ นะ ยังเอามาเข้าสู่ตนจนได้ หลวงตาเคยพูด ร่างกายเนี่ยเราเนี่ยเสพซากพืชซากสัตว์ คือกินอาหารนี่แหละ แต่จิตใจนี่เสพอารมณ์ เห็นไหม ทุกวันนี้อยู่ดีๆ ไปหาอารมณ์ไม่ดีมาเสพ หาแต่ขยะเข้าใจตัวเอง เดี๋ยวใจก็เน่าแหละนะ จำไว้นะ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัตินะ ต้องเป็นผู้สกัดกั้นอารมณ์พวกนี้ออกให้ นำแต่กุศลธรรม ไม่ใช่เอาอกุศลเข้ามาสู่จิตใจเนาะ เรื่องของคนอื่นแท้ๆ เนาะ เอาเป็นเรื่องเป็นราวมาเป็นของตนจนได้ เรียกว่าเสือกก็ได้เนาะ <laughs> นะ นี่โลกของจิตย่อมเสือกย่อมใส พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นหลวงตาปฏิบัติธรรมมาก็ 30 กว่าปีเนาะ นี่เดินเข้ามาสู่ทางธรรมด้วยความมีศรัทธา สละแม้กระทั่งทรัพย์สมบัติลูกเมียนะ เห็นไหม ตัดสินใจปริจาคะสละแม้กระทั่งตน เพื่อจะเข้าไปถึงสู่ธรรมอันเลิศนี้เนาะ ด้วยความเพียรอย่างอุกฤษหลวงตาเนี่ยนะ เพื่อหวังว่าจะพ้นออกจากบ่วงมาร พ้นออกจากทุกข์ตัวนี้ให้ได้ ไม่ชาตินี้ก็วัดกันชาติหน้าต่อไป ขนาดนั้นนะใจดวงนี้เนาะ นับภาษาอะไรจะมาแบกโลก แบกสมบัติของโลกนี่นะ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพวกเราผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายเนาะ จงตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่อื่น อยู่ที่จิต อยู่ที่ใจเรา เหตุอยู่ตรงไหนต้องดับที่ตรงนั้น